โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องเกมนิดหน่อยนะครับ ท่านไหนที่กำลังเล่นเกม STARFIELD นะครับของ พี ซี หรือว่า Xbox Serie X อยู่ก็คงจะ ถ้าชอบก็คงจะเล่นแบบ ยาวๆไปแล้วก็สะสมของนะครับ อยากจะ มาโชว์อะไรให้ดูนะครับ อย่าง ของที่เราสะสมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย อันนี้คือ แมลงอย่างเงี้ยในราคาสองร้อย สองร้อยสี่สิบนะครับเราไปขายจะได้สองร้อยสี่สิบ อ่าหรือว่า ไฟโคมไฟ รูปที่เป็นต้นไม้นะครับ อันนี้ก็สองร้อยสี่สิบ บางอันก็ไม่มีราคานะครับ ไมโครสโคป สองร้อยสี่สิบ โมดูล Molecule Extractor นะครับ สามร้อยยี่สิบ แล้วมีตุ๊กตาให้ หาได้นะครับ ตุ๊กตา ไหมพรม อันนี้ราคาสามสิบห้า แล้วก็มี display นะครับ display แมลงเอเลี่ยน ในราคาสองร้อยสี่สิบนะครับ ก็ ไปตามที่ต่างๆอ่ะไฟแช็กตัวนี้น่าสนใจนะครับ ไฟแช็ก ไฟแช็กน่าสนใจผมไปเก็บได้ที่ห้องแลบ น่าจะเป็นของทหารนะครับ หกร้อยห้าสิบห้านะครับ ราคา น่าสนใจมาก แล้วก็มีพวกอะไรแปลกๆเยอะแยะเต็มไปหมดในเกมนี้อ่ะ พูดถึง พูดถึงบุหรี่นะครับ อันนี้ไปได้บุหรี่อยู่ในห้อง ห้องห้องหนึ่งนะครับจำไม่ได้ ราคาสองร้อยแปดสิบ ครับ ก็เราก็สามารถที่จะสะสมได้ทุกอย่างแม้กระทั่งปากกานะครับปากการาคาสามนะครับ แล้วก็เก็บใส่กระเป๋าเก็บใส่กระเป๋า เพราะว่าเป็นคนชอบ สะสมอายานี่จะได้ แบบ อันนี้หน่อย บางอันก็แพงบางอันก็ถูกอันนี้สิบไม่ค่อยแพง มีคาร์ดด้วยตลกมากเลยมีไพ่ ราคาแค่สามมีตุ๊กตาตุ๊กตาแมว ตุ๊กตาแมวราคาสามสิบห้านะครับอ่ะแล้ว คือเล่นเล่นไปนี่บังเอิญ อันนี้คือชิ้นส่วนของหุ่นยนต์นะครับในราคาสามร้อยหกสิบห้า กรรไกรนะครับ สะสมกรรไกรกรรไกรราคาห้าเดี๋ยวไปขายทิ้ง ฟุตบอลก็มีฟุตบอลราคาสามสิบห้านะครับ อ่านี้คือกล่องใส่ดินนะครับ กล่องใส่ดินจากดาวต่างๆ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะครับ กล่องใส่ดิน แล้วก็มีภาพภาพวาดของเด็กๆ มีที่แคะ มีกระดาษ น่าเดี๋ยวผมจะโชว์อะไรบางอย่างที่น่าสนใจ ไปเก็บได้ แล้วเขาห้าม เอาขึ้นเครื่องบินนะครับ ตัวนี้อันตรายมาก เขาเขาแบบแนะนำ ใน นี่ อ๋ออันนี้คือ display นะครับ projector display projector เขาออกแบบดีมากเลยในเกมทำได้น่าสะสมมาก ราคา สองร้อยสี่สิบ ที่พิเศษสุดชิ้นนี้เลยครับ ดันดัน อันนี้เขาเรียก ออแกนนะครับ ชิ้นส่วนชิ้นส่วนฮาร์วาร์ดเป็นในห้องแลบวิทยาศาสตร์นะครับ ไปเก็บได้จาก ศพของหมอนี่แหละนักวิทยาศาสตร์ มันจะอยู่ในกระเป๋าไม่สามารถเปิดดูได้ว่าข้างในกระเป๋านี่คืออะไรนะครับ ชิ้นส่วนชิ้นนี้ในเกมบอกอันตราย ถ้า carry ขึ้นเครื่องบินที่เป็นของเรานะครับ บินไปดาวต่างๆ จะไม่สามารถเข้าดาวดวงนั้นได้และจะโดนจับด้วยนะครับ มาดูครับว่าราคาเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ โอ้โห ตัวนี้เอาไปขายในตลาดมืดนี้ สุดยอดเลยตัวนี้ นี่จะเอาไปขายในดาวอังคารในตลาดมืด พ่อค้า ตลาดมืดนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะรับซื้อหรือเปล่า หรือว่าจะโดนจับหรือเปล่า ก่อนจะขายต้อง save งาน ต้อง save เกมก่อน ถ้าโดนจับ ก็มาเริ่มต้นใหม่ โอเคนะครับ ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตาม รับชมนะครับ มีของเยอะแยะไปหมดเลยในเกมนี้ ไม่ว่าจะเป็น ชุด ชุดสูทนะครับ อย่างนางเอก อันนี้เกมที่ผม character ที่ผมเลือกที่จะเล่น กับปืน ปืนลูกโม่นะครับ เนี่ย ปืนอันนี้เลย ปืนลูกซอง เออ ปืนลูกซอง ประสิทธิภาพระดับเทพมาก ครับ อันนี้คือ รายละเอียดต่างๆ ภายในเกมเราสามารถที่จะดูรายละเอียดขณะเล่นเกมไปเรื่อยๆได้ แล้วก็ save งาน ครับ อันนี้คือขึ้นลิฟต์มาได้จากไอ้ไอ้ตัวนี้แหละเนี่ย จากไอ้นี่เลยเนี่ย น่ากลัวมากเลย ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรนะครับ ในดาวอังคารห้องใต้ดินลึกๆลงไปเนี่ยกว่าจะกระโดดกว่ากว่าจะกระโดดเข้า ลิฟต์ขึ้นมา เรื่อยๆนี่โห ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ยังหาทางออกไม่เจอเลยว่าจะขึ้นไปทางไหนดี ขอบคุณนะครับ เข้ามาติดตามรับชมครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ อันนี้เกม STARFIELD นะครับ เดี๋ยวให้ดูกล่อง เดี๋ยวให้ดูกล่องนะครับ เกม STARFIELD นะครับ สนุกมาก เครื่อง เล่น Xbox นี่เลย เครื่องเล่น Xbox ครับ ยังใหม่เอี่ยมนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่พอเล่นเสร็จ จะ เก็บใส่ กล่องอย่างดีนะครับ ไม่ให้ฝุ่นเกาะเลยนะครับ เก็บทุกอย่างแล้วก็ดึงปลั๊กทุกอย่าง ดึงสายทุกอย่างพันอย่างดีเข้าไปในกล่องนะครับ กล่องเตรียมไว้ข้างนอก ขอบคุณครับ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ